นี่ดึงเลยนะคะ มันมีที่ดึงอยู่นะดึง
เอาว้าว นี่เอาอันนี้อะไร ฮะ ไข่อะไรไข่เซอร์ไพรส์เหรอ ตาจะเอาเหรอ ตาจะเอาอันไหนเอาลูกไหนมันมีสองลูกเนี่ยแหละมีสองลูกเอาลูกนี้เอาจับออกมาเอาจับออกมา โอเคไปเดี๋ยวไปจ่ายตังกัน ไป เดี๋ยวไปลุ้นกันที่บ้านนะว่าได้อะไร ตังก่อน โอเคเอามาถือ โอเคครับโอ้เป็นไงชอบไหมไข่
ชอบไข่
ชอบไข่
พูดชัดๆสิครับ
โอ้ชอบจริงๆชอบจริงๆไข่อะไร
ไข่อะไร
ไข่ไข่
ไข่เซอร์ไพ
ไข่เซอร์ไพรส์โอ้โหรู้จักด้วย
รส์ อ๋อรู้จักด้วย
รู้จักด้วยไข่เซอร์ไพรส์ โอเคเดี๋ยวเราไปลุ้นกันที่บ้านนะครับว่าจะได้อะไรบ้าง ครับ
อ่ะ bye bye ก่อนเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้าน
ครับบ๊ายบายก่อนบ๊าย บายก่อน
bye bye ก่อนอ่ะ bye bye ก่อนเดี๋ยว
แต่เช้า
ไปเช้า
ไข่ไดโนเสาร์
อ่ะ bye bye ก่อนเดี๋ยวไป
บ๊ายบายเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านครับ
เจอกันที่บ้านครับ เจอกันที่บ้านครับบอกดิ
วันครับ
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับดีๆทำดี
วันนี้น้องไนตรัสจะมาทำอะไรอะลูก
อะไร
หืม
อะไรนะคะ
อ๋อ
ไข่เซอร์ไพรส์
จะมา เปิดไข่เซอร์ไพรส์
ใช่นั่งลงดีๆครับ
โอเคมาเดี๋ยวให้แม่ปุ๋ยแกะให้เนาะ
ตาไทย
นี่
โอ
เลย
ใบนี้เขาเพิ่งไปซื้อมาจากเซเว่นนะคะเราเพิ่งกลับมาถึงบ้านกันเมื่อกี้
้ กลับมาถึงบ้านแล้วอ้าว
ใช่
ให้แม่ปุ๋ยแกะเลย
มาเปิดกันเลยแกะเลยนะ
กันเลยเก๋เลย
อาจับตรงนี้เหมือนจับกับแม่อะ นี่ดึงเลยนะคะมันมีที่ดึงอยู่นะดึงเลย นี่วางไว้ลูก
ระวังไว้ลูก
แกะตรงนี้แกะแกะ เออแกะออกมาแล้ว นี่นะคะข้างในมันจะเป็นแบบนี้นะ
ให้เด็กตี้เป็นเด็ก
มันก็จะแบบนี้เนาะ
เด็กตี้
เป็นแบบนี้โอเคต่อไปเดี๋ยวเรามาแกะกันต่อนะคะ
กันต่อครับ
ครับโอ้โหในตาขึ้นไปนั่งข้างบนเลยเหรอ
เราต้องใช้คัตเตอร์ช่วยนะคะ
นั่งลงข้างล่างตานั่งลงข้างล่างก่อน
นั่งลงข้างล่างลูกแม่ใช้มีดอยู่
ในตานั่งลงข้างล่างก่อนลูก
มันอันตรายนะคะ
ขบวน
นั่งลงล่างก่อนเนาะ
นั่งลงข้างล่างรอแม่ก่อน
เดี๋ยวแม่แกะให้
แกะให้
อันตรายนะคะต้องมีผู้ปกครองอยู่นะอย่าใช้มือ นี่นะคะ
แม่ปุ๋ยแกะเลยโอ้จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่าได้กี่อย่างเนาะ
แกะเลย
นี่เว้ย
เลย
โอ้ยว้าว
ว้าว หมุนได้แล้
อ๋ หมุนได้แล้วเอาว้าวมีอะไรบ้างเนี่ยลองมาดูนี่
มีไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์เหรอโอ้โหไข่ไดโนเสาร์มีไดโนเสาร์เยอะเลย
มีไดโนเสาร์นะคะ
ฟ้า
นี่แล้วก็อันนี้เป็น
อันนี้อะไรกระดาษนี่กระดาษอะไรดูกระดาษก่อน
ต้นไม้ เดี๋ยวนะ
กระดาษอะไรเนี่ยเขาให้กระดาษอะไรมา
กระดาษน่าจะเป็น เหมือน
เขาให้อะไรมา
เกมไหม
อ๋อเป็นเกมเหรอ
อ๋อเป็นเกมให้เล่นเหรออ๋อมีจุดสตาร์ทนะคะแล้วก็มีด่านแต่ละด่าน
อ๋อ
อ๋อนี่มีไดโนเสาร์ด้วยมาตามมานั่งทางนี้ลูก
ตาไปนั่งฝั่งนู้นเลย
มาดูไดโนเสาร์กับแม่เร็ว
นี่มีด่าน
เก็บแม่จ๋าเก็บแม่จ๋าเก็บ
แล้วมันเล่นยังไงอ๋อมันมีลูกเต๋า
ใช่มีลูกเต๋าให้ทอย
นี่นี่นี่
อ๋อมีลูกเต๋าให้ทอยว่าจะเดินได้กี่
นี่มีลูกเต๋านี่นี่
เต่านี่ ได้เช้าเว้ย
ไดโนเสาร์ด้วย มีกี่ตัว
เดี๋ยวเราเก็บไอเกมก่อนเดี๋ยวเรามาดูไดโนเสาร์ก่อนว่ามีไดโนเสาร์กี่ตัว
เอาไดโนเสาร์ตั้งไว้ก่อนนับกี่ตัวครับ
หนึ่งตัว
1
สองตัว
2 โอ้ตั้งไม่อยู่ อันนี้ตั้งไม่อยู่นะ
ตั้งไม่อยู่นอน ไหนไหนไหนตั้งไม่อยู่
ตั้งไม่อยู่ตั้งไม่อยู่
โอ้ตั้งไม่อยู่อ้าวไดโนเสาร์นอนไว้
อันนี้
<laughs> นอนไดโนเสาร์ไว้
3ตัว
สามตัว
3แล้วก็อะไรครับ
ได้ใช่ไหม
3แล้วก็อะไร
สามแล้วก็อะไร
4
สี่
4แล้วก็
ห้า
5
น่าได้เลย
5 แล้วก็
โอ้
6โอเค
หกโอ้เก่งมาก
มีไดโนเสาร์ทั้งหมด6ตัวนะคะ
ตัวขา
แล้วก็อันนี้ จะมีของให้เก็บดีๆนะ
ไหนมีอะไรบ้างอันนี้อะไรเนี่ยต้นไม้เหรอ ใช่ไหม
เป็นเหมือนรั้วอะไรสักอย่าง
อ๋อล้อมรั้ว รั้วไม้
อันนี้มี2อัน แล้วก็อันนี้เป็นต้นไม
<laughs> ต้นไม้ว่าแล้วมีต้นไม้ด้วย
้ นี่ต้นไม้2ต้นนะคะ
ต้นไม้สองต้นมีอะไรอีกอันนี้อะไรหิน
ก้อนหิน
โขดหินโขดหิน
ก้อนหินก้อนหิน
โอ้โหดูมีโขดหินด้วย
แล้วอันนี้จะเป็นลูกเต๋านะคะ
อ๋อลูกเต๋าเอาไว้ทอยสำหรับเล่นเกม
สำหรับทอย นี่นะคะไข่เซอร์ไพรส์เขาลูกหนึ่งก็จะมีอุปกรณ์เท่านี้
มีประมาณนี้
เต่า
ใช่ลูกเต๋า
อ้าวอันนี้ก็ล้อมรั้วเอาลองจัดดิลองจัดดิให้มันอยู่ยังไง
เต่า
ทำยังไง
รั้วนี่มันเกาะกัน เห็นไหม
เต่าเต่าเต่าไว้
ใช่ไหม อีกทางหนึ่งนั่นแหละ ใช่
เต่า
ใช่
ไหม
นั่นแหละรั้วรั้วมากั้นไว้ข้างหน้า แล้วก็มีหินต้นไม้
เอาหินไว้ตรงไหนดีนะ
หินไว้ตรงไหน
แล้วก็ฝูงไดโนเสาร์เหรอลูก
โอ้ไดโนเสาร์เป็นแก๊งเป็นแก๊ง โอ้โหมันตั้งไม่อยู่
มันตั้งไม่อยู่
นอนอยู่แล้วกันอ้าว
นี่ โอ้ทอลูกเต๋าเล่นเรียบร้อยแล้ว
เอานี่มาดูแม่ปุ๋ยนี่แม่ปุ๋ยตั้งไดโนเสาร์อยู่เนี่ย
เอ้ยตั้งไม่อยู่
โอ้ อันนี้ตั้งไม่อยู่อันนี้ตั้งไม่อยู่เอามาไว้กับต้นไม้นั่นแหละ
อันนี้ตั้งอยู่อันนี้ตั้งอยู่
อันนี้ตั้งอยู่
นี
โอ้นี่มาดูแล้ว
่ นี่ดูฝูงนี่
เบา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 
ไปไหนแล้วล่ะลูก
ตัวเดียว
เอาอยู่นี่นะนี่มาดูฝูงไดโนเสาร์นี่เร็ว
นี่นี่นี่โอ้ไดโนเสาร์
โอเค สวยไหมคะ
สวย
ชอบไหมคะ
สวยไหม
ชอบ
เอาในตันเล่นยังไงเล่นยังไงเล่นยังไง
เล่นยังไงลูก
เอา
เล่นเลย
ไหนเอาไดโนเสาร์กระโดดยังไงไดโนเสาร์กระโดดดิจับไดโนเสาร์กระโดด
โอ้ไดโนเสาร์โอ้
โอ้โห โดดอย่างนี้นี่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 จับนี่
มาจับมา
อ๋อ
อ๋อตาเล่นเล่นยังไงลูก
เอาไดโนเสาร์ทำไงโอ้โหต้นไม้ยกต้นไม้ไหวด้วย ยกไหวได้ไงต้นไม้หนักนะ
หนักไหม
ฮะ
ไม่หนัก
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 ไหนมีตัวอะไรบ้างครับเนี่ย
เอามีตัวอะไรบ้างดูดิมีกี่ตัวไม่รู้
ไดโนเสาร์
เช้าโอ้ยเอาแล้
ไหนไดโนเสาร์เอา โอ้โหเล่นอย่างนี้เหรอ
ว
ฮะ
เล่นอย่างนี้เหรอโอ้โห
เล่นอย่างนี้ โอ้โหทิ้งหมดเลย
โอ้โห
ทิ้งหมดเลย
ทิ้งหมดเลยเหรอคะ
โอ้โห โอ้โห ซื้อมาแป๊บเดียวพังหมดแล้ว เรียบร้อยโอ้โหเขาเล่นอย่างนี้
โอ้โห
โอเคหมดแล้ว โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้น้องไอตาก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องไนตรัสด้วยนะครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายยังไง
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบา
บ๊ายบา
ยขอบคุณครับด้วยขอบคุณคร
ยขอบคุณ นะขอบคุณคัรับไงเดี๋ยว
บ ขอบคุณครับก่อนครับขอบคุณครับ
มองไม่เห็น ขอบคุณครับ
ไปแล้วนะไปแล้วนะ
บ๊ายบาย